สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกเห็ดฟางกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บหอมกันดีกว่านะคะ เก็บใบหอมปลูกไว้ข้างบ้าน เดี๋ยวเก็บมาใส่น้ำพริกกันค่ะ ได้สักกำหนึ่งก็พอแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเสียบ เอาเห็ดฟางเสียบไม้นะคะ ขึ้นย่างเลย ถ้าย่างเนี่ยมันจะหอม หอมมากเลยแหละ แต่ถ้าต้มเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้กลิ่นของเห็ดฟางเท่าไหร่ วันนี้เราจึงเลือกที่จะย่างค่ะ ย่างจนเหลือง จนดอกมันอ่อนๆ น้ำมันออกอะค่ะ แล้วเราก็เอาไปตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลย เราไม่สับนะ เราใส่ทั้งดอกแล้วเราก็ตำ ตำ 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 ตำจนพอใจแล้ว เดี๋ยวเราใส่หอมค่ะ ใส่หอมลงไปแล้วก็ตำให้เข้ากัน ตำไปเลย ตำไปเรื่อยๆ จนมันเข้ากันนะคะ จะได้ทั้งกลิ่นของใบหอม แล้วก็กลิ่นหอมของเห็ดย่าง เห็ดเฟืองนี่เอาไปย่างนี่ กลิ่นหอมมากเลยนะ อ่ะ ต่อไปปรุงด้วยน้ำปลาร้า ชูรส พริกป่นนิดหน่อย แล้วก็ตำให้เข้ากันจ้า ตำให้เข้ากันแล้วก็ชิม ได้รสชาติที่พอใจแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลานิดหน่อย เติมน้ำปลาแล้วก็ตำนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกเห็ดฟาง ย่างหอมๆ ตำใส่กับใบหอม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ไข่ต้มสักสองฟอง แหลมมาก ลองทำกันดูนะ อร่อยนะจ๊ะ